สวัสดีครับแอดมินโอ๊ตโอ้
ครับสวัสดีครับ
กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังเลาะเป็ดครับ
อันนี้อ๋อเป็ดนะครับเรามาเลาะเป็ดนะครับ
ครับผม
เป็ดเลาะเป็ดทำอะไรครับเนี่ย
เราจะทำเป็ดอบยอดผักครับ
กะเพรา อ๋อนึกว่ากะเพราเป็ด <laughs> เป็ดอบยอดผักนะอันนี้คือเป็ดพะโล้หรือเปล่าครับใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
นี่มาดูเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนชัดๆเรามาดูวิธีการเลาะเป็ด นี่เราให้ดูเห็นๆนะครับ โอ้อันนี้คือหมายถึงว่าเลาะให้มันเป็นชิ้นเดียวกันถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ ผมเข้าใจว่าตอนแรกนี่เราจะ เลาะออกมาแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ
อ๋อเปล่าครับเปล่า
ดูขั้นตอนนะครับเราเริ่ม โอ้โห ครับ เรามาดูกันชัดๆนะครับ เลาะ นะฮะเลาะออกมาเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับ อันนี้กระดูกใครเอาไปทิ้งนะครับเดี๋ยวผมจะนั่งแทะ
ครับผมเอามากดดูนะครับว่ามีเปล่าไม่มีนะครับ
อันนี้เช็คกระดูก นี่ หน้าตายังเหมือนเดิมครับ ครับหลังจากเลาะเสร็จเราก็เอามาหั่นนะครับ อ๋อหลังจากที่เราเลาะเสร็จเราหั่นเสร็จแล้วเราก็มานึ่งนะครับ
ครับผม
เอาเป็ดมานึ่ง
สัก15 นาทีครับ
สัก15 นาทีนะครับเมื่อผมให้ดูแบบนี้ครับเดี๋ยวเรามาดู วิธีการเตรียมคะน้า
เดี๋ยวอีกหน่อยเราต้องพัฒนาเราต้องเปลี่ยนเขียงครับเขียงเรารู้สึกจะเล็กไปหน่อย
เรียกเขียงมาเล็กไปหน่อยใช่ไหมครับของงบครับของงบ
เดี๋ยวต้องของงบบอสแล้ว
<laughs> ครับเดี๋ยวเราของงบบอสใหญ่เรานะครับ เปลี่ยนเขียงใหม่
เพราะรู้สึกเขียงนี้มันจะวางของไม่หมดนะครับ
ช่วงนี้บอสยุ่งครับเพราะว่าช่วงนี้หลังจากที่เราจัดตั้งกันเป็นมูลนิธิเรียบร้อยแล้วนะครับบอสก็เริ่มดำเนินการนะครับเพื่อการสาธารณกุศลนะครับ ยกตัวอย่างนะครับไม่ตัวอย่างแล้วครับในวันที่ ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลยแล้วกันนะครับในวันที่
ครับผม
11 กันยายนนี้นะครับที่จะถึงนี้นะครับ 11 กันยายน 2563 นะครับทางมูลนิธิของเรานะครับจัดพิธี ไหว้ บูชาชัยบูชานะครับเราเรียกกันว่าพิธีชัยบูชานะครับหรือภาษาบ้านๆเราก็วิธีไหว้รับส่งพระราหูนั่นแหละครับ ผมบอกไว้ก่อนครับว่าสำหรับคนที่ชื่นชอบดาวเด่นดาวเด็ดดาวดังนะครับ <laughs> งานนี้พลาดไม่ได้ครับเพราะว่า
ดังจริงๆครับ
ดังจริงๆ <laughs> นะ
แล้วก็เด่นจริงๆด้วยครับ
ครับแล้วก็สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับมีความประสงค์นะครับสมาชิกท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะเข้าร่วมไลน์กลุ่มนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อรายการใหม่นะครับ
เป็น เมนูเด็ด
เมนูเด็ด
เมนูเด่นไม่ใช่ เลขเด่นเมนูเด็ด
เป็นเลขเด่น <laughs> โอเคครับเป็นเลขเด่นเลขเด่นครับแหม
ครับมันใหม่อยู่ครับ
มันใหม่ครับเป็นเลขเด่นเมนูเด็ดนะ
เป็นเลขเด่นเมนูเด็ดนะเมนูเด็ด
ครับผมโอเค นะครับเลขเด่นเมนูเด็ดนะครับเป็นรายการใหม่แกะกล่องนะ ครับสมาชิกท่านใดนะครับมีความประสงค์นะครับสนใจเข้าร่วมกลุ่มไลน์สามารถคลิกเข้าไปได้ที่ลิงก์ไลน์กลุ่มด้านใต้คำอธิบายคลิปนี้เลยนะครับหรือ สามารถ add ไลน์ได้ครับ add มาที่ไลน์แอดนะครับโหราพารวย88นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับพอ add เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย แจ้งด้วยนะครับว่ามาจากรายการ
มาจาก คลิปไหนนะครับมาจาก
ใช่ถูกต้องครับแจ้งเลยครับว่ามาจากรายการ
การ YouTube ไหน
ดาวเด่นเลขเด็ดนะครับแล้วเดี๋ยวแอดมินก็จะเชิญทำการเชิญเข้ากลุ่ม
เลขเด่น
อ๋อเลขเด่นดาวเด็ดเอา
ดาว ไม่ใช่เลขเด่นเมนูเด็ด
ดาวเด่น ดาวเด่นสิครับ
เลขเด่นครับเลขเด่นเลขเด่น
เลขเด่นเลขเด่นนะครับเลขเด่นเมนูเด่น
เราจะเลขเด่นขึ้นต้นครับแต่เวลาเราเข้ามาเนี่ยคือสมาชิกต้องเข้าใจนิดนึงแล้วเราจะโชว์การทำอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูเลขพอถ้าดูเลขเลยปุ๊บเนี่ยอาหารผมจะไม่มีใครดูเลยครับ
<laughs> คือเรื่องของเรื่องไม่ใช่อะไรครับแอดมินโอ๊ตบอกว่าอยากทำอาหารให้ดูครับ
ใช่กลัวเดี๋ยวพอได้เลขไปแล้วปุ๊บไม่ดูที่เหลือเลยออกเลยที่ไปกดจิ้ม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 
ไม่ดูแล้ว ไปเลย
ผมเลยต้องการแบบว่าทำอาหารก่อนแต่นี้ถ้าเกิดเป็นเมนูกระทะทองดาวเด็ด
นะ
มันเหมือนอาหารอย่างเดียวเลย
ถูกใช่ใช่ใช่
สมาชิกหลายคนไม่รู้ก็เลยไม่กดเข้ามา
ถูกต้องถูกต้องครับ
ผมก็เลยเปลี่ยนใจเปลี่ยนเป็น
เราเปลี่ยนผังรายการใหม่ทั้งหมด
เลขเด่นเป็นเลขเด่นแล้วก็เมนูเด็ดนะ
<laughs> อันนี้เราเปลี่ยนผังรายการคือเดี๋ยวอีกหน่อยมันจะกลายเป็นไม่ใช่เมนูอาหารแล้วครับผมรู้สึกว่ามันจะกลายเป็นรายการคุยกันสนุก <laughs> เอาไม่นะครับยังไงก็ยัง
ตอนนี้ก็เกือบจะใช่แล้วครับ
เกือบจะได้ คือยังไงเราก็ยังคงคอนเซปต์เดิมครับอาหารบ้านๆครับชิมไปปรุงไปนะครับ
ครับผม อันนี้เราลวกคะน้าไว้ก่อนนะครับแล้วก็เห็ดหอม แล้วก็ ใส่น้ำมันลงไปหน่อยครับผัดจะได้เงา เอาครับเดี๋ยวเอาไปน็อกน้ำเย็นครับ
น็อกน้ำเย็นนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เราใส่น้ำมันเข้าไปเสร็จปุ๊บเราเอาขึ้นมาน็อกน้ำเย็นก่อนนะครับ มันเลยได้สีสันออกมาแบบนี้เลย
ครับ แล้วก็เป็ดก็ได้แล้วครับ
เดี๋ยวเราดูหน้าตาเป็ด โอ้
นะครับ
ดูหน้าตาเป็ด ทดสอบนี่ทดสอบเป็ด
ทดสอบเป็ดก่อนครับ
ครับ เรายังไม่ให้ดูหน้าตานะครับ เดี๋ยวเราดูนี้ก่อน เอาไปดูใกล้ๆเลยครับ ชวบนะครับ เดี๋ยวเราจะย้าย มาหาเป็ด เอ๊ผมแปลกใจอย่างครับแอดมินโอ๊ต
ครับ
อันนี้คือเรายังไม่ได้ปรุงอะไรเลยครับ แล้วมันจะอร่อยได้ยังไงครับเนี่ย
เดี๋ยวเราตีน้ำแดงราดครับ
อ๋อ มันต้องมีน้ำแดงราด
ครับผม
อันนี้ถ้าเป็นบ้านผมนะครับ บอกเลยครับว่าเป็ดน้ำแดง <laughs> ครับชื่อเมนูนะครับ
<laughs>
เป็ดอบยอดผักนะครับ คือน้ำแดงเนี่ยครับเขาใช้กับหูฉลาม เมนูบ้านๆครับ เมนูบ้านๆ <laughs> ดูหน้าตานะครับ คือจริงๆผมว่ามันไม่ใช่เมนูบ้านๆแล้วนะครับเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเราก็มาตีน้ำราดกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดถุงมือนะ
โอเคครับ เอาสะดวกเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตีน้ำราดนะครับ
เหล้าจีนเราไม่มีครับเดี๋ยวเรางบหน้ารอบหน้า เราต้องเบิกบอสครับเหล้าจีนเขียง
อ๋อ ครับ
ใหญ่ขึ้น
ใช่ เสียงเล็กมันก็สับไม่มันนะครับ
มันวางของบนเขียงไม่ได้ครับ ตั้งน้ำมันนะครับ
ตั้งน้ำมันนะครับ วิธีการตีน้ำนะครับวิธีการตีน้ำแดง
ครับผม ใส่น้ำมันหอยลงไปครับ
ใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับ
เหล้าจีนก็ไม่มีนะครับเราก็ปล่อยไว้ก่อนเหล้าจีนไม่ต้องพูดถึง
เราใช้เหล้าไทยแทนได้ไหมครับ
<laughs>
เหล้าจีนไม่มีเดี๋ยวเหล้าไทยมาใช้แทน
ครับ
สักพักมันจะกลายเป็นกับแกล้มหรือเปล่า แล้วก็
อันนี้แป้งเท้าครับ
แป้งเท้านะครับ
แล้วเราก็ใส่ ซีอิ๊วขาวครับ
ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะครับ
ตามด้วยซีอิ๊วดำครับเล่นสีหน่อยครับ
ตามด้วยซีอิ๊วดำนะครับ ปลาเต้า เล่นสีด้วยซีอิ๊วดำ
แล้วก็ชูรสนิดนึงนะครับ
นะครับตามด้วยชูรสครับ
แล้วก็น้ำตาลครับ
แล้วก็น้ำตาลนะครับ
ใช่ครับ ตีน้ำแดงแบบบ้านๆนะครับไม่ใช่ในโรงแรมนะครับเลยไม่จำเป็นว่าต้องใสต้องอะไรนะครับ
นี่
เพราะว่าถ้าเป็นน้ำแดงจริงต้องเคี่ยวน้ำซุปต้องอะไรหลายขั้นตอนครับ
นี่ขนาดบ้านๆนะครับเนี่ยเราไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะว่านี่ขนาดบ้านๆ รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยเหาะ
อร่อย เอ๊ะทำไมอร่อยเหาะทำไมมีชิมซ้ำ
คือมันอร่อยครับแล้วก็เดี๋ยวน้ำมันงานะครับตบตูดหน่อย
เติมน้ำมันงาตบตูดลงไปนะครับ
ครับ ตีพอให้มันเป็นยางๆอย่างเงี้ยครับ
เริ่มหนืดนะครับตีไว้แล้วเริ่มหนืดแล้วนะครับ
ครับ
โอ้โห คือเอาจริงๆนี่ผมมองว่ามัน ถ้าเรามองหน้าตามันนี่คือมันอาหารภัตตาคารเลยนะครับแต่คือผมบอกก่อนนะครับว่าเราไม่ได้
แต่ดูวิธีทำมันง่ายนะครับเห็นไหม เพราะผมพยายามหาวิธีที่ง่ายที่สุดมาทำออกมา
<laughs> อ๋อ
แต่ถ้าจริงๆแล้วตามโรงแรมจริงมันจะหลายขั้นตอนกว่านี้เยอะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะคืออย่างน้อยๆก็เรา
มันจะพิถีพิถันเยอะแล้วก็น้ำแดงก็ต้องตีให้ใสกว่านี้ใสเหมือนน้ำปลาเลย แล้วน้ำซุปก็ต้องเคี่ยวกระดูกไก่เคี่ยวใส่ผักใส่อะไรอันนี้คือแบบ ทำยังไงก็ได้บ้านๆ
บ้านบ้าน บ้านบ้าน
คำว่าบ้านๆของผมคืออาหารอาจจะไม่บ้านแต่คือวิธีทำให้มันดูบ้านๆที่ว่าในบ้านสามารถทำได้แต่พอทำออกมาแล้วก็คือหน้าตาเนี่ย ถ้าคนไม่เห็นขั้นตอนการทำเขาก็จะนึกว่าเป็นเรามาจากร้านอาหาร
จริงๆฮะเอาจริงๆอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติว่าผมอยู่ข้างนอกเนี่ยผมก็มองเข้าใจว่าเออสั่งมาจากภัตตาคารหรือเปล่าอะไรแบบนี้
แต่จริงๆแล้วมันเป็น เมนูภัตตาคารแต่วิธีทำบ้านๆ
ถูกครับอันนี้เรามองกันง่ายๆเลยครับเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยเป็ดพะโล้นี่เป็ดพะโล้สั่งมา
ครับ
เป็ดพะโล้สั่งมาเลาะเป็ดพะโล้เสร็จปุ๊บเนี่ยทำแป๊บเดียวครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วครับผมขออนุญาตออกไปกินก่อนดีกว่าครับ